3นะคะ เตรียมตอบนะ ถ้าคุณเป็นผู้นำชุมชน คุณจะนำชุมชนเข้าสู่เมือง smart city หรือไม่อย่างไร มิสแกรนด์อ่างทองค่ะ
ถ้าหนูดีได้เป็นผู้นำชุมชนนะคะ แน่นอนว่าหนูดีจะนำ Smart City เข้ามาใช้ด้วยค่ะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในปัจจุบันสังคมไทยเกิดปัญหาความรุนแรง แล้วก็ความขัดแย้งอยู่มาก มีผู้หญิงและก็ใครหลาย ๆ คนถูกทำร้าย แต่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะไม่มีหลักฐาน ซึ่ง Smart City ตอบโจทย์ตรงนี้มากค่ะ มีทั้งจอมอนิเตอร์ กล้องวงจรปิด แล้วก็แสงสว่าง ซึ่งจะมั่นใจได้เลยว่า คนในชุมชนของเราเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมและความสะดวกสบาย และที่สำคัญเลยนะคะ จะได้รับความสบายใจ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หนูดีอยากจะนำมาใช้ ถ้าหนูดีได้เป็นผู้นำชุมชนนะคะ I would like to use the smart city if I'm the leader of the communities because it is safety for them, and I think it is the best thing that the leader can give to the citizens because privacy and security is the best for them. Thank you.